ครับว่าแต่ละวันเราขายดีขนาดไหน เราสั่งของแทบจะทุกวันนะเนี่ย ทั้งที่จริงๆแล้วบริษัทเราอยู่บ้านนอกนะครับมันไม่น่าเชื่อแต่มันก็ต้องเชื่อเพราะนี่คือคำว่า ตอบโจทย์นี่คือคำว่าดีสุดถูกสุด น้อยสุดวันนี้ก็มีทั้ง4ลังนะครับแล้วก็ออเดอร์ดูตรงโน้นสิครับเกลี้ยงสต็อก เกลี้ยงไม่เหลือรอนะฮะนี่ออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเตรียมแพ็คส่ง คำว่าดีสุดถูกสุดมันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของมนุษย์ไม่ว่าเราจะขายหมูขายเห็ด ขายเป็ดขายไก่ ถ้าเราได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มันดีสุดถูกสุดทุกท่านครับแล้วมันจะไม่รวยได้ยังไง จริงไหมครับบริษัทเครือข่ายมีเป็นพันบริษัท แล้วถามว่าบริษัท ไหนอะที่ดีสุดถูกสุดในฐานะที่ผมผ่านเครือข่ายมาอย่างมากมายคงตอบได้เลยครับว่าคือ Best Power และไม่ใช่แค่สินค้าอย่างเดียวนะครับที่ดีสุดถูกสุดแผนง่ายเหลือเกิน แผนง่ายเหลือเกินเดือนที่6ผมได้ 150,000เรามีระบบเดียว บริษัทออกแบบมาอย่างดีใครอยากสำเร็จทำตามบริษัท ประธานเราสร้างบริษัทมาเพื่อช่วยคน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการประสบผลสำเร็จเราต้องการเหนื่อยชั่วคราวสบายตลอดไปคำว่าดีสุดถูกสุดมีอิทธิพลต่อความสำเร็จในการทำธุรกิจเหลือเกิน นอกจากสินค้าดีสุดถูกสุดแล้วสินค้าจะต้องหลากหลาย ลางเนื้อชอบลางยาคนชอบไม่เหมือนกัน ถ้าอยากสำเร็จมีสินค้าเพียงตัว2ตัว3ตัว แล้วถ้าเกิดเขาอยากได้ตัวที่4ตัวที่5ล่ะ แต่อย่างน้อยที่สุดวันนี้ Best Power ของเรามีสินค้าไม่น้อยกว่า40รายการ จำเป็น ใช้แล้วหมดไป ต้องกลับมาซื้อใหม่และสินค้าหลากหลายจึงเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ตัวนี้สิขายดีเบอร์หนึ่งเลยปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดกระดูกตลาดกาแฟมูลค่าแสนล้าน ยาสระผมครีมนวดแก้ผมงอกผมร่วงผมคัน นกเขาไม่ขันบอกเราสิครับ ท้องใหญ่ท้องโตลดได้ภายในวันเดียว แช่อย่างเดียวน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮเตอร์ไฮยีนน้ำยารีดเรียบไม่ต้อง บอกเราสิครับ Power Wash ช่วยได้